สวัสดีครับสวัสดีครับผมอยู่กับโอ๋ดั้มซิ่งครับผมครับ นี่บรรยากาศ
จวด
ครับกับพวกเราเหล็กซิ่งนะครับ
ล้อเหล็กซิ่งอีกแล้วนะครับนี่
เลยครับเมาครับ
เมาอีกแล้ว รถหล่อรถหล่อครับ ถอยยากครับเอาหน้าเข้าไปเลยครับ
พอเราตาขายอะไรอยู่อ่ะ
มีแต่รถหล่อครับงานนี้
ขึ้นมาดีขึ้นมาดี
ถอยมันพี่น่าหนาว
นี่โนมิเตอร์ครับ บรรยากาศ ป่าทุบหินครับนี่ หินทราย บัญชาการโดยครับนี่เสียสันครับ รถหล่อรถหล่อครับรถหล่อ กองอันนี้กองเชียร์ครับกองเชียร์นี่
ที่มาตอบหอ
โอเคครับคลิปนี้ก็ bye bye ก่อนนะครับเอาสั้นๆไปก่อน รถก็ เริ่มทยอยมาแล้วครับผม